สวัสดีค่ะ วันนี้ทรายมาที่ The Face Clinic ที่เอกมัยนะคะ ก็เป็นตึก Medical Center ที่ต้นเขามาทำไฟสแกนที่หน้านะคะ วันนี้ทรายเอาตัวเองมาทำตัวนะคะ เป็นนวัตกรรม Fat Freeze นะคะ เป็นการ freeze ไขมันของเราให้มันตายเลยนะคะ แล้วก็มันไม่มีแผลภายนอกนะคะ เห็นพี่มดทำมานานแล้วก็เลยอยากลองทำบ้างนะคะ ก็เลยถามหาดูแล้วพอดีที่นี่เขามีนะคะ ก็เลยมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ลองสักครั้งในชีวิต นี่ก็กำลังดูดตรงส่วนของต้นขาอยู่นะคะ อาจจะเห็นว่าไซตัวเล็ก แล้วก็ขาดูแบบเข้าทรงแล้วดูเหมือนคนขาเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วคือเนื้อตรงต้นขาเนี่ยมันเป็นแบบที่เราเดินแล้วมันจะสีๆกันนึกออกปะ แต่มันกองอยู่ตรงแค่ข้างบนต้นขานะคะ บางทีใส่เสื้อผ้าแล้วก็จะไม่เห็นว่ามันมีนะคะ วันนี้ก็เลยมาจัดการซะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ติดตามดูในYouTube ดูในบล็อกนะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูว่ามันคืออะไร มันเป็นยังไง แล้วมันมีวิธีการยังไงนะคะ แล้วก็หลังทำแล้วหน้าตามันเป็นยังไงนะ โอเค บ๊ายบาย